มีพี่น้องหลายคนนะครับ เอฟ ซี ถามผมมาเยอะครับโทรมาตั้งแต่ผมลงคลิปที่แล้วครับพี่ครับพี่จะเลิกทำ PVC Gas เลยเหรอครับว่าผมก็เสียดายนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอหลายๆคลิปของพี่มันหายไปหมดผมไม่รู้จะถามใครนะครับไม่รู้จะติดตามยังไงวันนี้ผมจะมีคำตอบสำหรับผู้สมาชิกข้องใจว่าผมจะเลิกหรือเปล่าไปดูครับสวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมเลยครับในช่องบาโจข้าวหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับก็ตามคลิปที่จั่วไปครับรับสายนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะเหลือเกินนะครับคลิปนี้นะครับผมวันนี้ผมจะทำทั้งหมดสามคลิปในหนึ่งเดียวนะครับพี่ครับก็คืออ่าจะแบ่งแยกนะครับคลิปนี้คลิปหนึ่งแล้วก็อีกสองคลิปเดี๋ยวผมจะทำในวันวันเดียวไปเลยครับท่านอย่าแปลกใจนะครับว่าทำไมผมใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวครับแต่ละคลิปครับก็ทำวันเดียวสามคลิปนะครับจากหัวคลิปที่ผมพูดไปนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะว่าทำไมผมจะเลิกทำแล้วเหรอนะครับ PVC Gas แล้วผมจะดูคลิปยังไงเพราะว่าคลิปใหม่ๆถ้าเกิดว่ามีรุ่นใหม่ๆระบบใหม่ๆแล้วพี่ก็คงจะไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาต่อประมาณนี้ก็ เอฟ ซี ประมาณนี้แหละครับแล้วก็รุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ผมเน้นย้ำนะครับในคลิปที่แล้วคลิปก่อนที่ผมแจ้งกับ เอฟ ซี ไปครับผมก็นะครับก็คือตัว PVC Gas ก็ยังทำอยู่นะครับแต่ทำนะครับถ้าเกิดทำผมจะทำแบบรุ่นใหม่นะครับไม่ทำแบบรุ่นเก่าแล้วนะครับรุ่นเก่าแบบนั้นธรรมดาครับขึ้นเฟรมก็เหมือนกับตัว เอ็ม โฟร์ ซี คิว บี เอ็ม โฟร์ อ่า เอ วัน พวกนี้นะครับให้คล้ายๆสมจริงมากที่สุดนะครับพี่ครับแล้วตอนนี้ครับระบบวาล์วเดียวครับ เอฟ ซี กำลังเป็นที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับว่าระบบวาล์วเดียวมันจะไม่ยุ่งยากนะครับพี่แล้วนะอ่านของผมนะครับที่ผมทำนะครับผมจะเริ่มนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวที่เป็นกระบอกไล่นกครับเหมือนกับ PVC Gas ที่ทำนี่แหละครับแต่ว่าเราจะไม่ใส่ลูกครับใส่ลูกไม่ได้ผมจะทำแบบที่ไม่ต้องใส่ลูกครับเอาแต่เสียงเหมือนแบงก์กันครับเพราะว่าใส่ลูกครับมันจะเป็นข้อคือเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปคือว่ามันจะเมนเมนะครับมันจะสองแง่สองง่ามครับผิดก็ได้ไม่ผิดก็ได้แล้วแต่คนจะมุมมองครับแต่ผมก็เลยจะทำแบบที่ไม่ต้องใส่ลูกครับไว้ไล่นกครับมันจะไม่ผิดกฎหมายนะครับอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเหมือนกับแบงก์กันแบงก์กันมีแต่เสียงครับเหมือนของจริงแต่มีแต่เสียงไม่มีลูกครับมันไม่เป็นอันตรายนะครับไม่ใส่ลูกไม่ได้มันจะไม่เป็นอันตรายมันก็เลยไม่ผิดกฎหมายเหมือนกันครับผมจะทำ PVC Gas แบบที่ไม่ใส่ลูกครับไว้ไล่นกนะครับมันจะไม่เป็นอันตรายก็เหมือนของจริงแต่มีแต่เสียงนะครับพี่ครับก็ประมาณนี้คงจะเข้าใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะเพิ่มมาอีกระบบหนึ่งก็คือแบบระบบหนังยางนะครับพี่ครับก็ไว้สำหรับใส่ลูกเหล็กก็ได้ครับใส่สมวกยิงปลาก็ได้ครับในหนึ่งเดียวแต่ยังเป็น พี วี ซี อยู่ผมจะไม่ใช้เหล็กนะครับมาเพิ่ม อ่าเหล็กเหล็กอาจจะมีเหล็กอลูมิเนียมนะครับเพื่อนพี่ครับแต่ว่าหัวใจหลักของมันก็คือ พี วี ซี แก๊สก็ยังใช้อยู่นะครับวันนี้ผมออกมาทดอ่าขออภัยครับ test เอ็ม สี่ ซี คิว บี นะครับ ซี ซี วี อาร์ ตัวใหม่นะครับก็เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวก็มา test ดูก่อนไหนๆก็มาทำคลิปแล้ววันนี้สามคลิปทั้งหมดนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นพานท้ายเครนนะครับก็ยังค้างกับผู้สมาชิกอยู่หลาย หลายคลิปแล้วครับหลายวันแล้วเป็นเดือนแล้วสำหรับท้ายเครนนะครับที่ผมขึ้นไว้ในช่อง ชุมชนกับในช่อง หลายในในในกลุ่มเฟซแล้วก็ใน YouTube นะครับแบบที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้เสร็จนะครับว่า มันติดหรือไม่ติดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับระบบวาล์วเดียวผมเน้นย้ำอีกครั้งระบบวาล์วเดียวนะครับมันมีความปลอดภัยหลายชั้นนะครับอันดับแรกครับถ้าเกิดว่า เราไม่ใส่ลูกครับเราฉีดแก๊สไม่ใส่ลูกนะครับ ฉีดแก๊สครั้งเดียวนะครับไม่ใส่ลูก อันนี้ยังไม่ติดครับเพราะว่าผมยังไม่ได้จูนแก๊สนะครับเดี๋ยวต้องจูนเข็มตัดเข็มก่อนนะครับถ้าเราไม่ใส่ลูกครับฉีดนะครับ แล้วยิงครับ ถ้ามันถ้ามันติดครับมันจะดังปุกปุกปุกครับมันจะไม่เสียงดังนะครับพี่ครับนั่นคือข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับถ้าเราใส่ลูกครับ ใส่ลูกนะครับลูกสิบสองมิลครับใส่ลงไปปุ๊บนะครับโดยที่เราไม่ได้ฉีดแก๊สครับพอเราฉีดแก๊สครับมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับมันคือความปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่าในระบบสองวาล์วผมนั้นย้ำอีกครั้งครับผมทำคลิปไปแล้วครับระบบสองวาล์วถ้าเกิดว่าลูกมันอยู่ในลำกล้องนะครับมันค้างอยู่เราไปฉีดแก๊สแล้วยิงมันจะติดมันจะอันตรายเพราะไม่รู้ว่าลูกมันอยู่ในลำในลำกล้องนะครับแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกมันอยู่ในลำกล้องก่อนที่เราจะฉีดแก๊สครับฉีดเท่าไหร่มันแก๊สก็ไม่เข้าไปยิงมันก็ไม่ติดนะครับพี่ครับมันคือความปลอดภัยนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าไอ้มันติดไอ้มันดีก็เพื่อนๆสมาชิกก็คือต้องฉีดแก๊สก่อนถึงจะป้อนลูกครับถึงจะยิงได้นะครับมันมีความปลอดภัยนะครับ safe ของตัวมันเองด้วยในระบบวาล์วเดียวนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะเข้าใจนะครับคือระบบวาล์วเดียวก็ดีกับมันครับก็เสียก็คือใช้ลูกแปดมิลไม่ได้ครับสิบมิลแปดมิลสามหัวพวกนี้ครับใช้ไม่ได้เพราะรูมันเล็กผมทำคลิปไปแล้วในชุดของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผมเอาเอาลองเอาลำแปดมิลมาทำครับเห็นไหมครับมันจะไม่ติดเพราะว่าระบบวาล์วเดียวแก๊สระบายแก๊สไอเสียมันจะไม่ออกทางปลายลำนะครับเพราะว่าระบายแก๊สมันจะระบายแก๊สออกทางปลายลำครับเวลาเราฉีดครับแต่ว่าพอมันเป็น ลูกแปดมิลครับ ฉีดยังไงมันก็ระบายไม่หมดไอเสียมันออกไม่หมดแล้วก็แก๊สที่จะเข้าห้องระเพลิงมันก็ไม่เข้าเข้านิดเดียวเพราะเนื่องจากว่ารูมันเป็นลำขอไปครับลำมันเป็นแปดมิล แก๊สมันเลยไม่ออกไอเสียมันเลยไม่ออกแก๊สมันเลยไม่เข้ามันอั้นมันตีกลับนะครับทำให้แก๊สไม่เข้าในห้องดับเพลิงทำให้มันไม่ติดนะครับก็คงเข้าใจนะครับพี่ครับเดี๋ยวผมจะเทสให้เสร็จนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนอ่าเข็มตอนนี้ ตัวนี้อ่าผมต้องเปลี่ยนเข็มใหม่ครับผมใส่เข็มสั้นมานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่พอเข็มตอนนี้มันอยู่ลึกเข้าไปเพื่อเห็นหรือเปล่าอยู่ลึกเข้าไปประมาณสองมิลครับมันลึกกว่ารูต่ำกว่ารูครับตอนนี้ก็อากาศมันเข้าเยอะกว่าแก๊สนะครับ จำไว้นะครับถ้าเกิดว่า เข็มมันยาวนะครับเข็มมันยาวแก๊สมันจะเข้าเยอะกว่าอากาศถ้าเข็มมันสั้นเกินไปนะครับอากาศมันจะเข้าเยอะกว่าแก๊สทำให้มันไม่ติดเหมือนกันเราต้องจูนให้มันได้สัดส่วนของมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งแก๊สและก็อากาศถึงมันจะติดนะครับก็คงเข้าใจครับเน้นย้ำครับเข็มยาวแก๊สจะเข้าเยอะกว่าอากาศ เข็มสั้นนะครับ อากาศมันจะเข้าเยอะกว่าแก๊สมันเลยไม่ติดนะครับเพื่อนๆครับเราต้องจูนให้ได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งแก๊สทั้งอากาศถึงมันจะติดนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแก๊สอ่าเปลี่ยนเข็มก่อนนะครับเพื่อนๆครับสักครู่ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็ตัดเข็มเรียบร้อยแล้วครับตัดเข็มใหม่นะครับเปลี่ยนเข็มใหม่ ก็เมื่อกี้เข็มมันสั้นผมเอาอ่าเอาเข็มมันเก่ามาใส่ไว้ไว้นะครับเลยต้องเอาเขียน เปลี่ยนเข็มใหม่มาตัดใส่นะครับ ก็มาดูครับว่าติดไม่ติดนะครับ ลองดูก่อนครับโดยไม่ใส่ลูกครับ โอเคครับดังปุดผู้ชมเห็นไหมครับได้ยินไหมครับ ถ้าเราฉีดแล้วไม่ใส่ลูกนะครับ ฉีดนะครับแล้วก็ยิงครับ ไม่ใส่ลูกครับมันดังปุดนะครับมันจะไม่เป็นอันตรายและก็มันไม่เสียงดังไม่ต้องไปตกใจอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่า อันนี้คือความปลอดภัยอันดับแรกครับฉีดโดยไม่สั่งไม่ต้องใส่ลูกครับแล้วก็ยิงนะครับ ดังพุดฟิดปุดปุดนะครับแล้วทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราใส่ลูกทีนี้เราจะยิงจริงแล้วครับแต่ว่าพอฉีดเสร็จปุ๊บนะครับฉีดนะครับแล้วก็ใส่ลูกครับเนี่ยทีนี้พอยิงครับมันจะติดนะครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับแล้วทีนี้ อีกอย่างหนึ่ง ลืมใส่ลูกไปก่อนอ่าผมใส่ลูกไปแล้วนะครับแล้วก็ฉีดแก๊สครับ ฉีดนะครับ ปล่อยครับแล้วก็ยิงครับ เห็นไหมครับมันจะไม่ติดถ้าเกิดว่าเราใส่ลูกลูกมันค้างอยู่ในในลำกล้องนะครับนี่คือความปลอดภัยของมันนะครับที่ครับถ้า เอฟ ซี เอาไปตั้งไว้นะครับเด็กไปเล่นหรือใครไปเล่นครับเขาไม่รู้ครับมันจะปลอดภัยนะครับนั่นคือ อ่าที่ผมอธิบายเกี่ยวกับระบบวาล์วเดียวให้ให้ให้รู้นะครับว่ามันมีความปลอดภัยขนาดไหนนะครับเพราะตอนนี้ เอฟ ซี หลายท่านนะครับทำกันเยอะแล้วเกี่ยวกับระบบวาล์วเดียวเพราะว่า มันทำได้หลายรูปทรงนะครับแล้วก็มันทำได้เหมือนสมจริงมากกว่าที่เป็นระบบสองวาล์วนะครับเพื่อนๆครับ แล้ว เอฟ ซี ถามมาอีกนะครับเกี่ยวกับงานของผม DIY Pvcgas ครับแล้วพี่ครับคลิปของพี่พี่ลบไปลบไปมาเท่าไหร่ร้อยกว่าคลิป เยอะไหมครับร้อยกว่าคลิปนะครับพี่ครับทั้งหมดของผมมีอยู่สี่ร้อยกว่าคลิปตอนนี้ผมลบไปร้อยกว่าคลิปก็ตอนนี้เหลืออยู่สามร้อยประมาณสามร้อยหน่อยๆนะครับเพื่อนๆพี่ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าคลิปมันติดเหลืองติดแดงเยอะนะครับมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ครับ ก็มีไว้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับผมนะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกเท่านั้นเองแต่สำหรับผมมันไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นอ่ามันไม่มีรายได้อะไรครับแต่ว่า เอฟ ซี จะมีประโยชน์เลยผมจะทำคลิปชดเชยให้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจครับว่าผมจะลบคลิปทิ้งลบคลิปทิ้งแล้วผมจะไม่ทำเพิ่มอีกเดี๋ยวผมจะลงลงเพิ่มให้เพราะว่าผมได้ได้อ่าได้คลิปได้ติ๊กไว้หมดแล้วได้ อ่าจดไว้หมดแล้วว่าคลิปไหนบ้างที่ผมลบลบไปแล้วผมจะทำให้ในลักษณะที่มันจะไม่ติดเหลืองติดแดงครับเดี๋ยวผมจะลงให้แล้วเพื่อนๆสมาชิกก็ต้อง อ่าก็สบายใจได้เลยครับไม่มีคำว่าที่ผมจะหยุดทำคลิปวิดีโอมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกครับไม่มีครับผมก็ยังทำอยู่นะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าผมจะทำแบบนี้ครับรุ่นแบบนี้รุ่นใหม่ต่อๆไปครับไอ้แบบระบบที่เป็นอ่าสองวาล์วอย่างนั้นไอ้รูปแบบ พี วี ซี แก๊สแบบธรรมดาแบบนั้นธรรมดาธรรมดานะผมจะไม่ทำครับผมจะทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะหลายๆท่านก็ทำอยู่แล้วนะครับก็ เห็นกันอยู่แต่ผมจะไม่ทำเหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่างานพวกนี้นะครับเราต้องแหวกแนวนะครับเราจะทำตามคนอื่นมันก็ไม่ใช่ครับเหมือนผมนะครับผมศึกษาเกี่ยวกับระบบแก๊สมาผมเคยทำตามคนอื่นนะครับแต่ว่ามันมันไม่มีไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเราว่าเออมันไม่ใช่ความคิดของเรานะครับเราเอาของคนอื่นได้ครับเอามาทำแต่ว่าเราต้องต่อยอดครับถ้าต่อยอดแล้วให้มันดีกว่าคนอื่นนั่นแหละครับ มันจะเป็นที่จดจำของหลายๆท่านหลายๆคนและเป็นความรู้ให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามในช่องของผมด้วยนะครับเพราะผมคิดตามคอนเทนต์ครับผมพยายามจะให้มันแหวกแนวนะครับและอาจจะไม่เหมือนกับท่านอื่นเพื่อสมาชิกจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับและก็อาจจะไปเอาไปจุดตรงนี้ที่ผมทำไปต่อยอดและพัฒนาต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังกดไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดดิ่งติ๊งๆด้วยครับ คลิปหน้าท้ายเคลนครับ หนึ่งวันสามคลิปใส่เสื้อตัวเดียวไม่ต้องแปลกใจเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ